สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมในการพัดเกมนี้จะมาเล่นเกม Minecraft Survival EP เอ้ย ไม่ใช่สิ part 3นะครับ เปิดมาก็อาจจะกระตุกกระตุกหน่อยนะ เมื่อกี้ผมเข้ามาก็เกิดการกระตุก ไม่รู้เพราะอะไร ทั้งที่ยังไม่ถ่ายเลยเพราะโอ้ เปิดประตูบ้านทำไม คนอื่นเข้ามา คนอื่นที่ไม่ใช่แขกรับเชิญนี่ผมตอนแรกถ่ายไปแล้วนะครับ แต่คลิป fail อาจจะ เฮ้ย creeper อย่ามองหน้าเราแบบนั้นดิ ไปขุดถ้ำต่อดีกว่าครับ ผมเคยขุดไปแล้ว part ที่แล้วรู้สึกเสียดายมากเลยครับ คลิปไอ้นี่ครับ คลิปเสียครับ คลิปเสีย คลิปเสียก็ซื้อใหม่ ทุยซื้อได้ที่ไหนเราต้องถ่ายใหม่ นะ จะกดเปิด ผมเอา ทำที่ขุดหิน อ๋อ จำได้ว่า part ที่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ part ที่แล้ว คลิปที่แล้วที่มันเสียไปนะครับ ผมขุดหินแล้วที่ขุดหินพังนะครับ ก็พูดมากแต่อย่างเลยนะครับ แต่คลิปเสียนะครับนะ คลิปเสียก็ซื้อใหม่นะครับเล่นกี่รอบมาเนี่ย ก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจาก เกิดอาการไม่สบายนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานนี่ไม่ได้เพราะไม่สบายนะครับ เนื่องจากขี้เกียจถ่าย ผมก็ไม่ค่อยมีอารมณ์จะถ่าย ก็เลยไม่ถ่ายจะเลยนะครับ ตอนนี้อารมณ์ก็คึกคืนนะครับ ก็ คึกคืนอยากถ่ายครับเลยถ่ายซะเลยนะครับ จำได้ว่า เสียงค้างคาว เสียงค้างคาวอยู่แถวนี้ นี่ผมไม่อยากถ่ายครับ แต่ว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมรอนานก็เลยจัดไปสักหนึ่งคลิป นะครับแน่ แต่มันก็มีอารมณ์ถ่ายอยู่นะครับว่า คลิปอาจจะลงนานสักหน่อยเพราะผมใช้เน็ต 3G ลงนะครับ 4G ไม่ใช้ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ นั่น ปึ๊บ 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 ปึ๊บอยู่นั่นแหละ ฐานเยอะดี ฐานประมาณกี่ก้อนนะเนี่ย 33 ก้อน พี่นี่อึ้งไปเลยนะยง ขอไปเก็บก่อนครับ เดี๋ยวหาย ต้องปักไฟแก ขึ้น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  น้องเคยเห็นขึ้นหรือเปล่า ขึ้นมันจะโตไม่เบา อะทุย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  โอเค ผมได้ยินเสียงค้างคาวแถวนี้ตั้งแต่คลิปที่เสียไปทั้งครั้งแล้วครับ แต่ก็ขุดไม่เจอ อาจจะโดนแรงกบดาน ปิดอยู่ โอ้ย ขึ้นไม่ได้แม่ เราจะขุดค่อยๆค่อยๆขึ้นไปนะครับ ขึ้น ขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น นี่ นี่ ขึ้น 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 โอเค บ้านนี่เดี๋ยวค่อยตกแต่งใหม่นะครับ เนื่องจาก มันก็ยังจะเป็นรังหนูเหมือนเดิม อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น พี่ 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 โดนแน่เลย พี่ใจเย็น โอ้โห พี่แกไม่ใจเย็นเลย โอ้โห ดูพี่เลย พี่เขาโหดร้ายมากอะ ตอนนี้ <laughs> พี่แกเขาดักอยู่ข้างบนครับไม่รู้จะทำไง ยัดถ่านใส่นี่เลยก็ได้กัน เหล็กได้มา4ก้อนอ่ะ ยัด ทำตรงนี้ก็ได้พี่ไม่งอโอ้ พี่อยู่ดียังไม่ทันทำอะไรให้เลยยิงเลย พี่แกโหดจริงไหม แกโหดจริงประหยัดใจ ทำไฟ แล้วก็ไฟ พอละ21อัน เธอทานอีก18ก็เก็บไว้ ให้ผมขอสักถ่านอยู่ในตัวไม่ต้องอยู่ในตัวก็ได้เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว โอเคเก็บอะไรที่มันไม่จำเป็นก่อน โอเค ลงถ้ำ ดาบนี่เอาไปตีหมูมานะครับเลือดเลยลดแล้วก็มีที่ เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ผมจะไปตะลุยใต้ล่างนี่ผม จะต้องนอนก่อนโอ้โหอย่าเพิ่งใจเย็น skeleton monster โอ้ยใจ skeleton ใจเย็น skeleton skeleton พี่แกไม่ใจเย็นเลยกินนมแบบ กินเนื้อวัวก่อน ไปล่าเนื้อวัวมานะเนี่ย โอเค รู้สึกว่าภาคนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับบั๊กคือตก2บล็อกทีเลือดลดผมก็ไม่เข้าใจ เป็นบางครั้งนะครับไม่ใช่เป็นประจำ เดี๋ยวห้องนี้จะเอาเป็นห้องนี้เนี่ย ห้องฉันรักเธอทุยไม่ใช่ครับ เป็นห้องเนี่ยห้องอะไรวะ ห้องอะไรวะห้องปลูกนานะครับ แต่ปลูกนาก็ part นี้ก็คงจะยังไม่ทำนะครับน่าจะเป็น part 4แหละ ผมได้ยินเสียงคนคำรามแถวนี้ ไม่น่าจะใช่คน ขุดไปขุดมาไม่เจอถ้ำนะ ขุดเสียเฟียเลย ขุดเสียเฟียไงขุดเสียเวลา ขนาดเงียบยังไม่ได้ยินเสียงค้างคาวเลย อ๋อแบตใจเย็นแบตอย่าพึ่งแบตค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆก่อนนะแบต อย่าใจร้อนนะแบต อย่าเพิ่งรีบหมดแบต อย่าเพิ่งรีบหมด เฮ้ยโหเมื่อกี้โอ้โห นี่มันทองเฮ้ยมีทองอยู่ในนี้ด้วยเฮ้ยที่ขุดเหล็กไปฮะคราฟก่อน เหล็กอยู่12ก้อนคราฟแน่นอน เฮ้ยทองมันอยู่ตรงนี้ได้ไงอะเฮ้ยเป็นไปได้จังได อ๋อสงสัยว่าขุดมันลึกมากเกินไปเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ทำให้เจอทองสักพักอาจจะเจอไดมอนด์ได้ ภารกิจของผมก็คือเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะเบื่อนะครับ ขนาดยังไม่ได้ปลูกฟาร์มยังมีทองแล้วอะ เฮ้ยมันเร็วไปเปล่า เดี๋ยวจบคลิปเร็วไม่รู้นะครับผมว่าคลิปนี้น่าจบประมาณ10 กว่า part ได้เอ้ย มันยังอยู่ไปเนี่ย นอนนอนได้ ตื่นแน่ พวกเจ้าต้องโดนแผดเผาไปซะเนื่องจากยิงข้า เจ้าต้องได้รับผลกรรมที่เจ้ายิงข้ามา ทำให้ข้าตายเอ้ยไม่ตายดิเกือบตาย เดี๋ยววันนี้ผมจะไปล่าเนื้อนะครับได้แล้วที่ขุดเหล็ก ตรงนี้มีเหล็กอีก4ก้อน โอเค ปุ๊บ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  เอ้ยเอ้ยไปเก็บทอสทำไม ได้ทั้งหมด13ก้อนนะเกินมาก้อนหนึ่ง ไปล่าสัตว์แบบ เนี่ย การล่าสัตว์นี่ต้องระวัง เกือบโดน spider แล้ว หมูหมูหมูกินเนื้อหมูก็ได้ โอ้ยซอมบี้อย่าไปไปซอมบี้ อะไรซอมบี้ ฆ่าหมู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 เย่ได้แล้วเนื้อหมู ได้เนื้อหมูมาแล้ว ได้เนื้อหมูมาแล้วโอ้โหไม่ไปยุ่งกับมันเลย ล่าเนื้อหมูล่าเนื้อหมู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 พี่เขียวใจเย็นก่อนพี่เขียว พี่เขียวใจเย็นพี่เขียว พี่เขียวใจเย็นก่อนนะพี่เขียวพี่เขียวพี่เขียววิ่งเข้าบ้านแล้วพี่เขียว เกือบนะ ได้เนื้อหมูมาอันเดียวอ่ะเอ้ย เฮ้ยไม่จริงอ่ะได้มันเดียวเอง ไม่คุ้มไม่คุ้มต้องไปเอาต่อ อะไร เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอานะ ไม่เอานะไม่เอานะ ไม่เอานะโอเคไม่เอานะ ไม่เอานะ โอเค โอเควันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนจริงไว้เจอใหม่ในครั้งต่อไปกับผมได้ไหมครับพี่ part 4นะโอเคครับวันนี้ก็มาให้หายนี่ครับไม่ให้หายแล้วคิดว่าได้คลิปแล้วเนี่ยก็จริงอย่างนะเพราะผมขี้เกียจถ่ายคลิปวันนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ